สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับ คุณวิกรมกรมดิษฐ์จะเดินทางอยู่ตรงไหน ผมก็ต้องตามไล่ล่ามาร่วมรายการเพื่อจะมาสนทนาพูดคุยกับ เรื่องที่ผมเชื่อว่าคนไทยควรสนใจ เพราะว่าคุณวิกรมจับดูโลกตลอดเวลาว่าไปถึงไหนอย่างไร ก็อยู่เมืองจีนเป็นเดือนเลยนะคราวนี้ ตอนนี้ระหว่างกลับบ้านแกก็แวะที่เกาหลีใต้อีก เออ เป็นการแวะเกาหลีใต้ที่ผมเชื่อว่าคงไปเห็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจพอสมควร ตอนนี้เขาเพิ่งมีประธานาธิบดีใหม่นะเขาเลือกตั้งหลังจากการเมืองเขาวุ่นๆอยู่ เศรษฐกิจเขาต้องค่อยๆฟื้นกลับมา แล้วเขาก็เจอปัญหากับโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกันนะว่าอเมริกาจะเอาอยัางไงกับเกาหลีใต้ ดังนั้นวันนี้ต้องชวนคุณวิกรมคุยกับเรื่องทรัมป์เรื่องเอเชีย เรื่องภาษีทรัมป์ ทรัมป์เป็นโรบินฮูดหรือเปล่า โรบินฮูดแปลว่าอะไร นี่ วันนี้หัวข้อนี้สำคัญมาก สวัสดีครับ คุณวิกรมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์หยุ่นแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
หัวข้อเนี่ยที่คุณวิกรมชวนคุยวันนี้น่าสนใจมาก ว่าทรัมป์นี่เป็นโรบินฮูดหรือเปล่าคำว่าโรบินฮูดในความหมายของคุณวิกรมมันคืออะไร
คือคนที่ทำดี แต่อาจจะมีพฤติกรรม
อืม
ไม่โปร่งใส
เอาเหรอ
โรบินฮูดคือโจรใจดีใช่ไหม
อืม คือปล้นคนรวยมาช่วยคนจนอ่า
ที่ไปปล้นคนรวย เออใช่ป่ะ
อืมอืม
เออคือจิตใจดีไหม
อืม ใจดีสิ
เอาพฤติกรรมอาจจะไม่ดี <laughs> เพราะว่าเอาปืนเอาธนูไปขู่
อืม อืม
คนรวยใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่เป้าหมายของเขาเนี่ยคืออะไรเอ่ย
อืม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 
เอ้าโรบินฮูดนี่เป้าหมายคือทำดีใช่ไหมนะ
ใช่ใช่
ท่านหยุ่น
ใช่แต่ว่าแต่ว่าอาจจะจี้ปล้นเขานะจี้ปล้นคนรวยเลยนะเออ
ต้องนะ อืม
อืม
ตอนจี้ปล้นเราจะต้องทำตัวเป็นคนคนทำไมคนไม่ดี
แต่ แต่จริงๆมีคนมองมองว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะจริงทรัมป์เนี่ยไปเอาใจคนรวยนะแล้วก็ปล้นคนจนนะแต่
ต้องดู
ภาษีฉบับใหม่เขาเนี่ยเพิ่งเซ็นเนี่ยเมื่อวานนี้ก็บอกผ่านสภาเขาเรียก Big Beautiful Bill เนี่ยนะคือ ปรับเรื่องระบบภาษีหมด ให้
อ่าฮะ
ลดภาษีคนทั่วไปด้วยแต่ลดให้กับธุรกิจเยอะมาก แต่ว่าไปตัดสวัสดิการเรื่องอาหารกลางวันนักเรียนนะเรื่องสวัสดิการคนแก่เขาก็ตัดนะอาจจะนั้นมันอาจจะกลับ เอ่อไม่ใช่โรบินฮูดละมั้งโรบิน โรบินอะไร ฮะ โรบิน
โรบินฮุด โรบินฮุดนะ
โรบินฮุด โรบินฮุด
เฮ้ยคือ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 เรามามองกันว่าเอ๊ะใช่หรือไม่
อืม
ทำเขาบอกว่าเขา make America great again
อืมอืมอืม
ทำเพื่ออเมริกา
อืม
ทำเพื่ออนาคตทำเพื่อความยิ่งใหญ่
อืม
ทำเพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอดีตเนี่ย
อืม อืม
อเมริกาจนเอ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 าเพราะอะไรเขาบอกว่าเฮ้ยอเมริกาอดีตเนี่ย
อืม อืม
นะ
อืม
ไปไป
อืม
ทำไมจะต้องไปเป็นยามเฝ้าแผ่นดินคนอื่น
อ๋อ
เอ้า เอ้าทำไมจะต้องไปซื้อของ นะ จากประเทศมากมาย
อืมอืมอืม
ทำไมจะต้องเอ่อเอ่อแบบว่าเสียดุลการค้าทุกปีทุกปี
อืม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 
ใช่ป่ะวันนี้ทรัมป์กลับมาบอก
ใช่
no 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 no
อืม
อัวจะทำให้อเมริกันนั้นยิ่งใหญ่
เอออืม
ด้วยการทำไมเอ่ย หนึ่งจะต้องทำให้คนเนี่ยตกงานน้อยที่สุด
อืมอืม
สองจะต้องทำให้การขาดดุลการค้าของอเมริกา นะน้อยที่สุด
อืม
สามจะต้องทำให้ ประเทศอเมริกานั้นเข้มแข็งยิ่งใหญ่
เออ
เหมือนเดิม เอ้า
อืม
อันนี้นี่ถือว่าเขา ถ้ามาพูดถึงในลักษณะเป้าหมายของเขาเนี่ย
อืม
คุณวิชัยคิดว่าอันนี้ เขาเป็นโรบินฮูดไหม
อ่าถ้าถ้าเป็นไปตามนี้ใช่อืม
ใช่ไหม คราวนี้ส่วนเขาจะไปปล้นใครนั่นก็ดูเช่น
อืม
ไปปล้นจีนก่อน
อืม
ไอ้จีนไอ้ลื้อนี่มันทำไมอ่ะเอาได้ดุลการค้าของอัวไปไอ้ที่ลื้อตอนนี้มีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยนะ
อื
ก็มาจากกระเป๋าอัว
ม เออ
ใช่ไหมญี่ปุ่นสมัยก่อนคุณวิชัยจำได้ไหมญี่ปุ่นเนี่ยโอนมาก่อนไม่ได้สตุ้งสตังอเมริกาไปซื้อไอ้ตึกเอ่อ
ใช่ ใช่
อะไรนะที่ของเอ่อที่นิวยอร์กอะ
ใช่ใช่ใช่ตึก
ใช่ไหม
อืม
เออฉะนั้น วันนี้ทรัมป์ก็ บอกว่าเอ้ไอ้อันนี้มันไม่ถูกนะ
อืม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 
ทำไมอเมริกันจะต้องไปปล่อยให้ชาวบ้านเขาเอาเงินเราไปสร้างประเทศเขา
เออ
ด้วยการขายของถูกๆมาที่อเมริกา
อืม อืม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 
ถามว่าอเมริกันถามว่าทำอาหารถูกๆของถูกๆอย่างนั้นได้ไหมตอนเนี้ย
อืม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 ไม่ได้ไม่ได้ละ
ใช่ไหม ไม่ได้แต่คนอเมริกันมีกินของถูกอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องนะเอ้า ถามว่าอันเนี้ย เขาก็กลับมาบอกว่าเอ้ยไม่ได้ละ อัวควรจะต้องมาสร้างอเมริกาให้กลายเป็นแหล่งผลิต
อืม
ถูกต้องนะแหล่งผลิตของโลก
อืม อืม อืม
แล้วอัวก็ทำไมใช้เอง กินเองชงเอง
อืม อืม อืม
เขาทำได้ไหมคุณวิชัยคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่อเมริกันจะทำแบบที่ทรัมป์กำลังพูดเนี่ยคุณวิชัยคิดว่า
อืม
ไอ คิว ของทรัมป์นี่ประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้แต่ไม่รู้
อะ
เออ
ไอ คิว ไอ คิว คิดว่าเยอะนะ
ไม่รู้แต่ว่า
แต่ไอ คิว ขี้โกงเนี่ยคุณวิชัยคิดว่ามีเยอะกว่า ไอ คิว ดีหรือไม่
น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่
อะ ผมว่าอย่างกับคำว่าท้าทายประชาธิปไตย
เออใช่ไหมเออ
เออแล้วเสร็จแล้ววันนั้นถึงวันนี้เป็นยังไง
อืม
อเมริกันบอกว่าเออเขาประชาธิปไตยอย่างนั้นอย่างนี้ถูกบุก
อืม อืม
เข้าไปในรัฐสภา นะ
อืมอืม
เอ่อทรัมป์นี่ไปรับเครื่องบิน
อืมอืม
นะเป็นเป็นเอ่อรางวัลเป็นอะไรให้เอ๊ะอันนี้เขาตีว่าถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ย
อืมอืม อืม
ถ้าเป็นยุโรปเนี่ยคุณวิชัยคิดว่าอันนี้เป็นคอร์รัปชันไหม
แน่นอนตีความได้เลย
เป็นแนวทาง
แล้วจีนก็จะมองยังไงจีนเนี่ยถ้า เวียดนามบอกสินค้าอเมริกันเข้าฟรีเลยแล้วสินค้าอเมริกันก็ท่วมตลาดเวียดนามและความใกล้ชิดของอเมริกันกับเวียดนามก็มากขึ้นทางด้านการค้ายุทธศาสตร์ต่างๆจีนจะมองเวียดนามความสัมพันธ์อเมริกันกับเวียดนามมันกระทบจีนแน่นอน ถ้ามองจากจีนเนี่ยคิดว่าเอ้ยอันนี้มันมันเล่นเราอยู่ว่ะ
จีนเนี่ยวันนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่าอเมริกาเนี่ยจะตื้บเขาอะก็ก็ก็จีนเขา คุณสุวิชัยคิดว่าถ้าเปลี่ยนทรัมป์ ไปอีกสิบประธานาธิบดีเนี่ย คิดว่าอเมริกายังจะตื้บจีนอยู่หรือเปล่า
มันน่ะสิ
เพราะว่า จีนตอนนี้มาแข่งรัศมีกับอเมริกาอย่าว่าจะจีนเลยถ้าเป็นญี่ปุ่น
อืมอืม
โดนตื้บไหม อ่าเยอรมันล่ะ
อืม อืม
อังกฤษล่ะอย่าว่าเอาเอาเอาใครเอาประเทศที่ใกล้ชิดกันขนาดนั้น
เออ เออเออ
ถ้าเกิดพวกนั้นเข้ามาเบ่งบารมี นะ
อืม
แล้วก็จะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแทนอเมริกาเนี่ย
อืม อืมอืม
คุณวิชัยคิดว่ามีประธานาธิบดีอเมริกาคนไหน ที่จะยอมมัน
เออ ใช่น่าสนใจน่าสนใจ
เป็นไปไม่ได้
ไม่สนใจเป็นแบบ
ใช่ไหม ฉะนั้นวันนี้จีนเขาก็แน่นอนเขาก็ต้องรู้อยู่แล้ว
อืม
ว่าลิ่วล้อแต่ละคนเนี่ยก็ต้องอาศัยตลาดอเมริกาถูกต้องไหม
เออ
นะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วทำยังไงล่ะ
อืม
ก็จะต้องเหมือนกับจีนน่ะที่พยายามที่จะทำไมหาลู่ทาง
อืม
ตอนนี้จีนกับอเมริกายังไม่จบกันเลยใช่ไหมคุณชัย
อย่างอย่างอย่างเออผมก็งงอยู่ว่าตกลงทรัมป์บอกโอ้ยดีลกันเรียบร้อยแล้วต่างๆทำไมจีนนะบอกว่าเฉยเฉยเงียบเงียบๆอ่ะ
เออตอนนี้จีนเขารู้สึกว่าเขาไม่กระตือรือร้นอะไรเลยนะ
อืม
ทรัมป์บอกโอ้ยฉันคุยกับฉีโอ้ยฉีนี่เป็นคนดีเป็นเพื่อนรัก
ใช่ ใช่ ใช่
นะเออทำพูดนี่เลยทุกอย่างจบแล้ว
อืมหืม
แต่ฉีอีก็เงียบๆนะ
เออเออจะนั่นน่ะสิ
อีก็นิ่งๆที่ที่แบบว่าอัวรู้ว่าลืมมาไม้ไหนนะอัวก็จะทำไมเอ่ยไม่ไม่ไปกระตือรือร้นจนเนี้ยวันเนี้ยเรตติ้งของทรัมป์กับจีนเนี่ยนะทรัมป์ตก
นั่นสิ เออ ตกนะตกไหม
เพราะว่าบอกไปว่าเนี่ย ฉีจะต้องโทรหาผมก่อน
อื
เราถึงจะคุยกันได้
ม เออ
ฉีก็ทำไม เฉย เนี่ยถ้าฉีอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงต้องโทรหาผม
อ
พูดืไปอีก
ม
ฉีก็เฉย
อืม <laughs> เออใช่
ใช่ไหมฉีรู้เลยว่าทรัมป์เนี่ยนะถ้าไม่ได้ฉีไปร่วมมือนะเรตติ้งทรัมป์ตก
อืม ตก
แล้วถ้าไม่จบกันนะเรื่องของจีนกับอเมริกานะ
ตก อืม
เศรษฐกิจนะทั้งสองฝ่ายนี่ก็
อื
แย่
มแย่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 
ฉะนั้นสุดท้ายมาดูว่า สิ่งที่ทรัมป์กำลังทำมานี่คุณวิชัยคิดว่าเขาทำเพื่อประเทศเขา
อืม อืม
ผลงานต่างๆเนี่ย ที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อประเทศเขาสักกี่เปอร์เซ็นต์
อื เพื่อประเทศหมายความว่าเพื่อสหรัฐอเมริกาหรือเพื่อตัวโดนัลด์ทรัมป์เองหรือเพื่อพรรครีพับลิกันอ่าต้องถามตรงนี้
เออ เออเพื่อประเทศก่อน
เพื่อประเทศเหรอกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าที่ทำเนี่ยเพื่อตัวเองเป็นหลัก อืม
แหมงี้ดูถูกเรตติ้งทรัมป์นะ
เออเออเออ
วันนี้ถ้าไม่ใช่ทรัมป์ ใช่หรือไม่ว่าสามารถที่จะมาทำภาษี นะ
อืมอืม
ให้เหลือศูนย์ภาษีนำเข้า เอา
เออเออ
ได้ป่ะถ้าไม่มีทรัมป์เนี่ยคุณวิชัยคิดว่าหลายๆประเทศตอนนี้กำลังเอาโมเดลเวียดนาม เอาไปใช้ไหมซึ่งเมื่อก่อนนี้หนึ่งเอาดูสิ
อืม อืม
เก็บภาษีอเมริกา
อืม อืม
สองนี่ให้อเมริกาเป็นยามเฝ้าแผ่นดิน
อืมอืม
แล้วก็ตอนนี้เขาทำไมล่ะเพิ่ม
อืม
ไอ้ งบประมาณกลาโหม
เออ
เพิ่มมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนนี้ญี่ปุ่นเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ใช่
ยุโรปก็เปอร์เซ็นต์กว่าแล้วมา สองเปอร์เซ็นต์ วันนี้เขาเพิ่มเป็นเท่าไหร่แล้วล่ะ
อืม ใช่
อ่า
ใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คุณวิชัยคิดว่าเม็ดเงินมันเนี่ยต้องเท่าไหร่
เออ
ไอ้เม็ดเงินตรงนี้ คุณวิชัยคิดว่า เขาจะต้องซื้อสินค้า
อืม
จากอเมริกาก็คือเรื่องกลาโหมนี่
อืม
อเมริกานี่เป็นผู้ผลิตเบอร์หนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ฉะนั้นอันนั้นก็เป็นการทำไมส่งเสริมเศรษฐกิจ อเมริกาอีกหรือเปล่า
อืม
เอฟ สามสิบห้าเอออันเนี้ยจะขายไปสเตล
อืม อืม
เออคันหนึ่งต้องลำหนึ่งต้อง
อืม
กี่พันล้าน
ใช่ไหมเออ
โอ้ มีใครทำอย่างนี้ได้บ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ของงบประมาณ
อืมอืม
แล้วอุตสาหกรรม ป้องกันประเทศในอเมริกาก็สูงขึ้น
อืมอืม
คุณวิชัยคิดว่ามีใครทำได้อย่างทรัมป์
อืมยาก
อะ
ยาก ยาก
ใช่ไหมฉะนั้นวันนี้ทรัมป์เนี่ยก็ถือว่าเขาก็เป็นคนที่มีผลงานในแง่ของ มาณถึงวินาทีนี้นะ ว่าเขาสามารถที่จะทำไมทำตัวเอง
ใช่ ใช่
ให้ดูแล้วมัน โดดเด่นแล้วมีผลงานแล้วสิ่งที่บอกว่าอเมริกา great again นี่ ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วอย่างคุณวิชัย
อืม มาแล้วมาแล้วนี่เขาได้เรื่องภาษีแล้วก็เก็บ ภาษีแล้วก็ทั้งจากข้างนอกแล้วก็ข้างในนี่ตอนนี้เขาถือว่าเขาได้ชัยชนะแล้วนะ อืม
ถ้าเกิดทรัมป์ได้รางวัลโนเบล
<laughs> เออ
นะ คุณวิชัย
ยากเว้ยเพราะว่าเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ไม่สามารถทำให้ปูตินยอมเว้ยสงครามอะไรอะไรได้หมดแต่ปูตินนี่ยังแข็งข้ออยู่เลยนะล่าสุดเนี่ย เอ่อโทรศัพท์คุยกับปูตินด้วย คุยกับเซเลนสกี้ด้วยเนี่ยปูตินไม่ยอมอ่ะคุณวิกรม ปูตินเฉยๆเงียบๆแล้วก็ทัทรัมป์ก็ I'm not happy I just talk to Putin and uh, but uh, you know I'm not happy เออ
เอาแล้ววันนี้นะปูตินเนี่ยอย่าไปคิดว่าปูตินนี่หมูนะ
ทำอะไรไม่ได้ ไม่หมูไม่หมู
ปูตินนี่คือจระเข้เลย
เออละแล้วจระเข้เจอกับอะไรเจอกับ
วันนี้นะ
เออ
ทรัมป์เนี่ย อินซีเนี่ย
อินทรีเจอจระเข้ไว้
เอาจระเข้อยู่ไหม
เอออินทรีเจอจระเข้นะ
เออ
เออมันรู้กันไปเออ
เออ วันนี้เฮียปูเนี่ยถ้ามาพูดถึง
อืม
อวัยวุฒิแล้ว
อืม
กับเอ่อประสบการณ์ของเขาเนี่ย
อืม
ในโลกนี่มีกี่คนที่ มีขนาดปูตินฮะตอนนี้
เอออืม
คุณวิชัยดูมีใครมั่งที่จะไปทาบปูตินได้ในแง่ประกาศนียบัตรในแง่ของประสบการณ์
อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ในแง่ของความลึกซึ้ง ในแง่ของความเด็ดเดี่ยว
อืมอืมอืม
ใช่ไหม เออ เฮียปูอีนี่ทรัมป์เนี่ยเวลาอยู่กับเฮียปูเนี่ยดูออกเลยไหม
อืม
ว่าทรัมป์เนี่ย
แพ้ตรงไหน
ด้อยลงไปเยอะฮะ
มันแพ้ทางกันตรงไหนเนี่ย ปูตินจะไปยอมแพ้ทรัมป์ได้ยังไงเนี่ยเออ
คือ เอ้า
เออ
เรามาดูที่ว่า เอาส่วนตัวก่อนนะ
อืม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 
ปูตินกับทรัมป์เนี่ยทรัมป์มีอะไรที่ข่มปูตินลงได้บ้าง
เออ
อืม
ยากแต่ว่าปูตินก็เก่งนะปูตินไม่เคยด่าทรัมป์นะปูตินนิ่มมากแล้วก็ชื่นชมทรัมป์แต่ว่าทรัมป์ก็ happy ไงบอกโอเคเนี่ยปูติน is very nice แต่ว่า แข็งข้ออะบอกให้ยุติ สงครามเจรจา ส่งคนมาเจรจานะแต่ไม่จบสักทีหนึ่ง เออเงื่อนไขก็ยากเหลือเกินจะยึดดินแดนตรงนั้นตรงนี้เนี่ยนะแล้วไอ้เซเลนสกี้ก็ไม่ยอมเนี่ยแล้วทรัมป์ ทุบโต๊ะทำไมทุบกับอิหร่านได้ไปถล่มอิหร่านได้ทุบกับกาซาได้นะปาเลสไตน์ได้ แต่เล่นปูตินเอาไม่ลงว่ะเอาปูตินไม่ลง
คือคนที่พูดมากเนี่ย
อืม
มันคือเสียเปรียบ
คนพูดมากเสียเปรียบล่ะอ๋อ
เพราะว่าตับไตไส้พุงเนี่ยก็ไปเอาทำไมโชว์ให้เขาเห็นหมดแล้ว
อืมเอออืม
ทรัมป์ ในยี่สิบสี่ชั่วโมง ผมจะจบให้ได้เพราะผมสนิทกับปูตินแค่นี้เองปูตินก็จับหางทรัมป์ได้ละ
อืม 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 <laughs>
เองถ้าจะมาคุยกับข้าเนี่ยแล้วข้าจะไปทำให้เองเนี่ยนะ
เออ
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ทำไมทรัมป์มันก็ชื่อเสียงดีขึ้นไหม
เออ ใช่ เออ
ไอ้ปูตินเขาก็ อันนี้ก็ทิป
อืม
หอกข้างหลังทรัมป์ โดยให้ทรัมป์ตกกระป๋อง
เออ อืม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 
ไอ้ที่บอกว่าเอ่อหนึ่งวันเนี่ยมันกลายเป็นทั้งหมดตอนนี้จะจะจะกี่เดือนจะจะจะกี่วันแล้วเนี่ยจะร้อยห้าสิบวันแล้วมั้ง
อืม เออใช่
เนี่ยสี
อืม
เฮ้ยเฮียสีนี่จะต้องโทรหาผม
อืม
เพราะว่าเฮียสีนี่ก็จะต้องทำไมจัดการเรื่องไอ้การเอ่อเอ่อความเอ่อเรียกว่าภาษีเอ่ออะไรต่างๆมิฉะนั้นนี่จีนตายจีนนี่เสร็จแน่นอน
ใช่ ใช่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 
อ่ะ
เออ
อ่ะถามว่าทรัมป์ก็ไปประกาศแล้วไปบอกให้เฮียสีโทรมา
อืมอืม
คุณวิชัยบอกว่าเอาปืนไปจ่อเฮียสีเนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะตอนนั้นอาจจะมีโอกาสโทรมาแต่เฮียสีนั่งอยู่ที่นั่นแล้วเออ
เออ
เฮียสีก็นับสตังค์ในกระเป๋าอะ
เอออืม
ว่าอัวยังมีสตังค์เท่าไหร่อัวยังอยู่ได้เท่าไหร่แล้วอัวก็ไปตลาดอื่นตั้งเยอะแล้วตอนนี้ตลาดอเมริกามันลดลงมากมายฉะนั้น
อืม ใช่
คนที่มีเอ่อเรียกว่าเงื่อนไขที่ดีอย่างเฮียปูกับเฮียสีเนี่ย
อืมอืมอืม
คุณใจเห็นไหมว่าทรัมป์กินเขาไม่ลง
อืม อืมอืม
แล้วทรัมป์ก็ไปวกวกเวกเวกไปทำอะไรต่ออะไรสองคนนี้นั่งเงียบเป็นไอ้เข้อยู่สองตัว
อืม เออ
แล้วก็อ้าปากรอ
อืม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 
นะ ว่าเมื่อไหร่เนี่ยทรัมป์จะตกมาให้เขางับ
อืมอืมอืม
นะ วันนี้ดูที่ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องภาษี ของจีนกับอเมริกาตกลงแล้วตกลงได้แล้วอะไรต่ออะไรเงี้ย
ใช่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 
เออใช่หรือเปล่า
อืม อืม
โอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นทรัมป์กลายเป็น
อืม
นะคนที่เรียกว่าพูด มากแล้วไปปล่อยไปปล่อยไอ้ข้อมูลให้เขาเห็นตับใส่ใจของตัวเองใช่หรือไม่
เออ เอออาจจะเป็นลูกเล่นเป็นแท็กติกของการเจรจาก็ได้ปล่อยปล่อยออกมาแต่ว่าฉันยังไพ่เก็บไว้ ฉันยังมีไพ่เรียกว่า up my sleeve อ่าฝรั่งก็บอกว่า a card up my sleeve คือยังซ่อนอยู่นะมีไพ่ซ่อนอยู่แถวนี้นะ
แต่ทาง สีกับนั่นเขาไม่ซ่อนไพ่อะ
อืมอืมอืม
เขาซ่อนปืน
อืมอืม
เออ
อืม
วันนี้ไม่มีทางเลยที่ทรัมป์จะไปเอาชนะสองคนนี้ได้
อืมอืมอืม
ในความเห็นผมนะ
เออเอออืม
แล้วทรัมป์ก็ไปทำไมคนอื่นถึงโอ้วิ่งกันพ่านเลยเพราะเพราะมันเล็ก
อืม เอออืมอืมอืม
ใช่ป่ะอย่างกับเวียดนามบ้างไทยบ้างเรื่องใครต่อใครนี่เล็กหมดญี่ปุ่นเล็กหมด
เออ เออ
แต่ไปดูที่ทำไมเอ่อวันนี้ที่จริงว่าไปแล้ว
เออ
เออรัสเซียก็ไม่ใหญ่แต่รัสเซียบอกว่าเอ้ย ลือไม่ต้องซื้อน้ำมันอัวก็ได้
ไม่ต้องซื้อน้ำมันวัวก็ได้เออ
อัวมีที่ ที่ที่ใช้ อ่ะ
เออ
ลือไม่ต้องขายอาวุธให้อัวก็ได้อัวก็ทำของอัว
เออเออ
หรืออ่าแบบว่าลือจะบอยคอตอัว
เออ
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ลือก็บอยคอตไป อัวก็ยังมีการเติบโตของอัวไปฉะนั้นเงื่อนไขของทั้ง
เออ
เฮียปูกับเฮียสีนี่ทรัมป์เอาเขาไม่ลง
อืม เอาไม่ลงนะเอาไม่ลงนะไอ้ตรงเนี้ยที่น่าสนใจมากเก่งกับเก่งกับทุกคนแต่ทำไม เอาเฮียสีกับเฮียทรัมป์ไม่ลงนี่แสดงว่า เอ่อ กระดูกคนละเบอร์ล่ะ อืม
ก็ดูสิเฮียสีเนี่ยอีเป็นนักการเมืองมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อืม อืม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 
ใช่ไหมเฮียปูเนี่ยอีเข้ามามีอำนาจตั้งแต่ปีสองพัน
ใช่
อันนี้เท่าไหร่กี่ปีแล้วใช่ไหมฉะนั้นก็วันนี้ทรัมป์เนี่ยก็ถือว่ามีผลงานนะอย่างเมื่อกี้ที่ว่ากับประเทศเล็กๆไง
ใช่ ใช่ ใช่
Two
ใช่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 
ก็เหมือนกันนักเลงอยู่หน้าปากซอยอ่ะใช่ไหมพอมีเด็กน้อยเดินผ่านไปก็เขกหัว
<laughs> นัก เออเออ
แต่ถ้าที่ท้ายซอยมันมีมาเฟียอยู่งั้นน่ะใช่ไหมเออนี่ก็จะคนละเรื่องฉะนั้นการเป็นโรบินฮูด
ใช่ใช่ อืม
ของทรัมป์เนี่ย
อืม
ยังเป็นได้ไม่ถึงขนาดโรบินฮูด
ยังไม่ถึงขั้นยังไม่ถึงขั้น
ใช่ไหม
เออใช่
ถ้าจะถึงขั้นนี้ก็ถือว่าต้องเป็นคนดีต้องมีผลงานจากความเป็นจริง
อืม
แล้วต้องให้ทุกคนยอมรับคุณวิชัยทำไมโรบินฮูดถึงกลายเป็นเอ่อเรื่องราวเป็นนิทานเป็นเอ่อหนังเป็นอะไรต่ออะไรเพราะคนเขานับถือโรบินฮูด
เออ ใช่ใช่
คุณสุวิชัยคิดว่าทรัมป์เนี่ยวันหนึ่งจะมีหนังชื่อทรัมป์ไหม
อ่าแล้วแต่ว่าเขาจะจบยังไง อาชีพเขาเนี่ยแต่การเมืองเขาจะจบยังไง เมื่อกี้คุณวิกรมพูดถึงรางวัลโนเบลนะ เมื่อวานนี้ทรัมป์พูดนะเนี่ยเนี่ยผมให้ฟังดูว่าแกเนี่ยจริงๆแกหมกมุ่นอยู่กับต้องได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพบอกว่าผมเนี่ยทำให้สงครามยุติไปห้าสงครามแล้วนะ ทำไมไม่มี ทำไมไม่มีใครเสนอให้รางวัลโนเบลฟังฟังประโยคจากโดนัลด์ท
Hasn't it?
รัมป์นี่ดูหมวกแก
You know, when you think of all of the victories,
นะยู เอส เอนะแล้วก็ เนคไทสีแดงอันเดิมนะ
we stopped five nations from going to war, and somebody else will get the Nobel Peace Prize for their writing about Donald Trump. A professor at some school that you've never heard of has received the Nobel Prize for his writing about Donald Trump and what Donald Trump did. I'll say, what about me? I don't get it, but that's one of those things. But think of it, we stopped, we stopped India and Pakistan. We stopped Kosovo and Serbia. They've been fighting for a long time. And a lot of it was trade. I said, you're not gonna trade with us if you're gonna go to war. And India, Pakistan was big, very big for a different reason. I mean, they have little things called nuclear weapons. You would have had pretty soon a nuclear war. We stopped that. In Africa, uh, you look at what was going on in the Congo with Rwanda. That war was going on for thirty years. thirty years, and we stopped it, and it was vicious. Six million people killed. And it was a bad one. It was killed and killed badly. Machetes. A machete. You know what a machete is? You don't want to know.
And we just did a really great job. And then, of course, you cap it off with the hit, the perfect hit in Iran, where they were talking awfully badly, you know, death to America, death to Israel. They were talking awfully badly, and they're not talking badly anymore, to be honest with you. And we might even meet with them and see if they want to meet. They want to meet, and we'll see if we can do something. But they want to meet. <laughs> I think they want to meet very badly. But our allies have agreed to pay over a trillion dollars a year for our defense. You saw what happened in NATO. In fact, we have our ambassador to NATO here. Where's our ambassador?
อ๋อ
ทรัมป์ทรัมป์บอกว่าบทผมเนี่ยยุติสงครามตั้งห้าสงครามไม่ได้รางวัลโนเบลไอ้หมอที่เขียนหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์จะได้รางวัลโนเบลมันยังไงกันเนี่ยนี่ดูแกแกทำใจไม่ได้เลยนะ
คุณวิชัยคิดว่าคนที่อยากคนที่จะได้รางวัลโนเบลเนี่ยมีกี่คนที่มาพูดว่ารางวัลโนเบลเนี่ยมันผมควรจะได้
ไม่มี ส่วนใหญ่เขาจะ
ในในประวัติศาสตร์ในประวัติศาสตร์มีไหม
ไม่มี
เขาไอคนที่ได้รับรางวัลโนเบลเนี่ยนะเอ้ยนี่รางวัลโนเบลอ้วควรจะได้แล้วเสร็จแล้วเขาจะได้เนี่ย
ไม่มีไม่มีใครที่พูดว่าอยากได้จะไม่ได้เพราะว่าคณะกรรมการก็บอกเฮ้ยไอ้หมอนี่มันอยู่ดีๆจะมากดดัน
บีบคอเออ
บีบคอเราได้ไงวะใช่ไหมเออ
ใช่ฉะนั้นทรัมป์ต้องแสดงความเป็นโรบินฮูดที่แท้จริง ถึงจะมีโอกาสแล้วก็ไม่ต้องมาเป่าปีนะเป่าประกาศ
ใช่
ว่าฉันจะต้องได้รับรางวัลโนเบลไปงั้นทรัมป์ไม่มีทางเป็นโรบินฮูดได้แน่อย่างแน่นอน
ใช่ใช่ อืม เออเออ เออ
ใช่ไหมครับ
อืมอืมครับนี่จะนี่ผมให้ฟังเพื่อจะได้รู้ว่าจิตวิทยาของทรัมป์ที่คุณวิกรมวิเคราะห์เนี่ยมันใช่อย่างนั้นเลย
อืม เออ
มันเป๊ะเลยคือมัน พูดออกมาต้องพูดออกมาเดี๋ยวคนไม่รู้ว่าฉันควรจะได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
อืมอืม
สายุติสงครามกี่ครั้งนี่แต่ว่าไปถล่มอิหร่านนะวันที่ทรัมป์สั่งเครื่องบินไปถล่มอิหร่านนะผมบอกอะไรรู้ไหมผมว่าจบแล้วหมดโอกาสทรัมป์ได้รางวัลโนเบลแล้ว
เออ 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 <laughs> ใช่
สันติภาพสันติภาพเขาไม่ใช้วิธีนี้สันติภาพไม่ใช้วิธีการถล่มด้วยระเบิดใหญ่มาก
ก็ไปตืบเขา เออ
bunker buster เนี่ยหนักเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็นั่ง
เออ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  ใช่ใช่
ใส่หมวก Make America Again นะในห้อง Situation Room เลยนะเฝ้าดูนะที่กำลังหย่อนระเบิดตึ้งตึ้งนี่มันยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูลงฮิโรชิมาอีกนะทรัมป์บอกอ้าวแล้วมันอย่างนี้มันจะได้รางวัล
เออเออ ยังไงสันติภาพอะไร
เออมันจะเป็นโนเบล
สันติภาพอะไร
ได้เหรอได้เหรอถ้าคุณวิกรมนั่งอยู่ในกรรมการตัดสินโนเบลสาขาสันติภาพเนี่ยนะไอ้รูปนี้จะทำให้ยิ่งคิดหนักไหมอืม
เออ อืม ใช่ใช่ไม่มีใครเขายอมคนที่เป็นกรรมการเนี่ยถ้าใครที่ไปยอมบอกโอ้ทำเขาควรจะได้รางวัลโนเบลเนี่ยผมว่าเขาจะถูกต่อว่า
อืม อืม อืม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 
อืมฉะนั้นผมก็ยังคาดหวังนะ ว่าทรัมป์ก็จะเป็นโรบินฮูดในวันหนึ่ง
เออ อืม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 
อันนั้นเราอาจจะมีภาคสอง
เออ
ของวันที่เราเห็นว่าทรัมป์เขาทำดีแล้ว
โอเค วันนี้คุยกันเรื่องทรัมป์โรบินฮูดหรือไม่ ขอบคุณครับคุณวิกรมครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชัยและท่านผู้ชมครับสวัสดี
ครับ